ต่อไฟเข้านะครับ ต่อ L หม้อแปลงของเราก็จะมี2เส้นนะครับ เส้นหลัก2เส้น สำหรับคลิปนี้ก็จะพามาต่อชุดคิทนะครับตัวนี้เป็น hybrid off grid นะครับ ชนิดหม้อแปลงนะครับ ตัวนี้เป็นไฮบริดก็คือมีรีเลย์สลับในตัวนะครับ การต่อใช้งานก็ง่ายๆนะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมีฝั่งนี้เป็น heat sink นะครับ heat sink ฝั่งนี้ เป็นหม้อแปลงนะครับ แล้วก็จะมีไฟที่ต่อ สายพวก AC นะครับตัวนี้เป็น AC output นะครับ L นะครับ ตัวนี้เป็นแปลง L นะครับไม่ใช่บวกนะ TRN นะครับก็คือหม้อแปลง neutral นะครับ แล้วก็1 2 3นะครับเป็น neutral ทั้งหมดเลยนะครับเราจะต่อจุดไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้ต่อไฟเข้านะครับ ต่อ L การไฟฟ้านะครับ N การไฟฟ้าเราจะต่อจุดนี้ก็ได้นะครับ ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นบวกนะครับฝั่งนี้จะเป็นบวก ก็คือแบตเตอรี่นะครับส่วนลบนะครับลบจะมี สายออกมานะครับ ฝั่งนี้จะเป็นลบนะครับ แล้วการต่อนะครับการต่อหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงผมก็จะทำสัญลักษณ์ให้นะครับ NL นะครับ N ผมจะทำสัญลักษณ์เป็นสีดำนะครับ L ผมจะทำสัญลักษณ์เป็นสีแดงนะครับ แล้วจุดโชคล่ะครับจุดโชคเราควรต่อยังไงนะครับ ถ้าดูจากรูปนะครับโชคผมจะใช้สายสั้นนะครับ สายสั้นผ่านโชคนะครับสายยาวต่อเข้าบอร์ดเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงของเรานะครับ หม้อแปลงของเราก็จะมี2เส้นนะครับ เส้นหลัก2เส้น เส้น220 2เส้นนะครับ สังเกตผมพันนะครับผมพันก็คือฝั่งนี้ กับฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเดียวกันนะครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเดียวกันนะครับก็คือหลักการพันของผมก็คือ พันเส้นนี้ก่อนผมจะให้เป็น N นะครับ เหมือนกันนะครับสองเส้นนี้ เส้นไหนพันก่อนผมจะให้เป็น N นะครับเส้นไหนเป็นเส้นจบนะครับผมจะให้เป็น L นะครับ ทีนี้เรามาดูบอร์ดนะครับบอร์ดก็คือสังเกตฝั่งนี้จะเป็น L นะครับฝั่งนี้จะเป็น N นะครับ ถ้าต่อนะครับฝั่งนี้จะเป็น L ฝั่งนี้จะเป็น N นะครับ ผมก็เลยต้องใช้เส้นนี้นะครับมาต่อ L นะครับ ขาออก แดงมันก็จะเป็น L นะครับ นี่สังเกตหม้อแปลง L อยู่ฝั่งขวามือ ทั้งสองด้านนะครับ N อยู่ฝั่งซ้ายมือทั้งสองด้าน เริ่มการต่อได้เลยนะครับ จุดนี้เป็นจุดต่อจอนะครับ จอก็จะมีสายมาให้นะครับ จอก็จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ ก็ทัชสกรีนเราก็จะกดยากๆหน่อยนะครับ สวิตช์ก็จะอยู่กับบอร์ดเล็กๆนะครับ บอร์ดเล็กๆก็จะมีสวิตช์มี LED นะครับ ตรงนี้เป็นจุดบอกโวลต์ output นะครับ จุดนี้เป็นจุดบอกแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็คือสถานะ ก็คือดึงมาจากแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้เป็น AC นะครับ ตัวนี้เป็น AC ตัวนี้เป็นแผงโซล่านะครับ แผงโซล่าเราไม่ได้ต่อร่วมนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ หลายคนงงนะครับ แผงโซล่าทำไมตั้งค่าอะไรไม่ได้นะครับ ก็คือเราไม่ได้ต่อร่วมนะครับ จุดนี้ก็คือจุดตั้งค่าต่างๆนะครับ โหมดนะครับ โหมดก็คือเลือกโหมด AC DC นะครับ ตัวที่2นะครับ ฝั่งมาทางขวามือก็คือ ATS นะครับ ATS ในที่นี้ก็คือ ตัดเข้าไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ตัดเข้าไฟฟ้า ตัวนี้กลับมาคืนนะครับ recover นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นภาษานะครับ มีให้เลือก2ภาษา ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับ ผมกำลังจะทำภาษาไทยอยู่นะครับ ไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็น adjust นะครับ adjust ก็คือตั้งค่าต่างๆที่มันลึกขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็คือตั้งค่าอ่านค่าแบตเตอรี่นะครับ สมมติแบตเตอรี่เรา 53.4 นะครับ แต่ในคลิป 53.4 เหมือนกันนะครับ เราจะเพิ่มสมมติมัน 53.3 นะครับ เนี่ยมันเหลือจุด3แล้ว เราก็จะลดนะครับ ลดลงให้เหลือ 53.3 นะครับ 55.3 จอไม่ค่อยโฟกัสเลยเนี่ยถ้ากดลบนะครับ มันจะลบแต่โวลต์เท่าเดิมนะครับ ทีนี้เราก็ปรับให้มันเท่าของจริงนะครับ ปรับตัวนี้ก็คือปรับโวลต์ให้มันเท่าของจริงนะครับ ปรับเสร็จแล้วก็ save นะครับ หรือจะออกเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ temper ก็คืออุณหภูมินะครับ อุณหภูมิ heat sink อุณหภูมิ เราจะให้มันเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เราใช้วิธีวัดเอาแล้วก็ค่อยมาตั้งก็ได้นะครับ พวกอื่นๆก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่จะให้มันอยู่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ Data Phone ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร อันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็คือเลือกจะรู้ว่า INVERTER เป็นระบบอะไรนะครับ INVERTER เป็นกำลังวัตต์ 6,000 วัตต์ ผมตั้งไว้ 6,000 นะครับ เพราะว่าชุดนี้ 6,000 วัตต์นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การตั้งค่าแล้วก็การใช้งานนะครับ อีกอย่างนะครับ อีกอย่างพัดลมนะครับ พัดลมก็จะมีมาให้ แต่ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ไฟเลี้ยงจากบอร์ดนะครับ ไฟเลี้ยงจากบอร์ดกระแสมันน้อยนะครับ มันจะไปรบกวน ผมใช้ switching นะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับ การใช้งานจริงนะครับ ผมใช้ switching เข้า 220 ออก 12 โวลต์นะครับ ก็คือเราเอาสัญญาณพัดลมนะครับ มาเปิดปิดรีเลย์นะครับ เพื่อไปสั่งเปิดปิด switching นะครับ แบบมันจะได้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวกไฟเลี้ยงของพัดลมเรานะครับ แบบการทำงานมันก็จะทนขึ้นไปอีกนะครับ ตัวนี้ขนาด 6,000 วัตต์ 48 โวลต์นะครับ กระแส standby อยู่ 0.4 ในคลิปกระแส standby 0.4 แอมป์นะครับ standby จริงๆก็จะอยู่ประมาณ 0.4 ถึง 0.7 นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ช่วง แล้วแต่สเปคนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาวัดดูนะครับว่าไฟออกเป็นยังไงนะครับ ฝั่งนี้เป็น L นะครับ ฝั่งนี้เป็น N นะครับ สังเกตก็จะมีไฟออกทั้งสองเส้นนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ทำการตอกกาวนะครับ ถ้าเราอยากให้มันมีไฟเส้นเดียวเราก็เอา N นะครับ ไปลงกาวนะครับ หรือว่าต่อเข้าตู้คอน sumer บ้านเราปกติเลยนะครับ เพราะว่าตู้คอน sumer บ้านเรามันมีกาวอยู่แล้วนะครับ มี N อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นนะครับสำหรับบ้านไหนที่ไม่มีไม่ได้ตอกนะครับ ก็ตอกนะครับ จะดีกว่า คลิปนี้ก็ทดสอบให้ดูประมาณนี้นะครับ ใครที่สงสัยหรือสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ